สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปอก็จะมาเล่าประสบการณ์การทำงานของโอปอช่วง co-op นะคะ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะโอปอก็คือก่อนที่จะมาเรียน diploma ตอนนี้นะโอปอเคยเรียน co-op ประมาณ 1 ปีนะคะ ตอนช่วง 2 ปีที่แล้วนะคะ ก็เรียน co-op ที่ ILAC นั่นเองนะคะ คอร์สก็คือ Service Excellence เนอะก็ย้อนไปช่วง 2 ปีที่แล้วนะคะ ก็ประมาณอายุประมาณ 23 หลังเรียนจบเนอะก็ตอนนั้น background ตอนนั้นของปอนะคะ ก็คือหลังเรียนจบจากมศว จิตวิทยามศวนะคะ แล้วก็ปอได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาเนอะแล้วก็หลังจากเรียนจบเนี่ยปอก็ไปทำงานโรงแรมนะคะ 4-5 ดาวประมาณนี้เนอะแล้วก็โรงแรมเนี่ยที่ปอไปทำอ่ะก็คือไปทำจัดเลี้ยงนั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับจิตวิทยาเพราะตอนนั้นมันเป็นแบบ contract ระยะสั้นที่เขาหาคนที่แบบว่าสื่อสารภาษาอังกฤษได้นั่นเองนะคะ ก็ตอนนั้นเป็น contract ประมาณ 4 เดือนนะคะแล้วตอนนั้นนะคะ IELTS ปออยู่ที่ 6.5 นั่นเองปอก็คือใช้ IELTS ยื่นตอนที่สมัครเข้า ILAC นะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็ให้ปอสอบแบบทดสอบภาษาอังกฤษของเขาด้วยเหมือนกันอ่ะอันนี้นะคะก็คือเป็น background ทั้งหมดที่ปอมีนะ แล้วก็ ช่วงมหาลัยเนี่ยปอก็คือแบบเคยสอนติวเตอร์อะไรประมาณนี้เนาะก็คือไม่ได้ทำงานจริงจังแบบขนาดนั้นเพราะว่าเราเพิ่งจบด้วยนะคะ ตอนนั้นแล้วก็หลังจากที่ทำงานโรงแรมแบบว่าจบสัญญาเนาะก็ไปแคนาดาเลยนั่นเองนะคะดังนั้นประสบการณ์ค่อนข้างน้อยแล้วกันเนาะสำหรับคนที่แบบเพิ่งจบอะไรอย่างนี้เนาะด้วยความที่คอร์สปอ co-op อ่ะมันก็คือเรียน 6 เดือน แล้วก็ทำงานอีก 6 เดือนหลังนั่นเองนะคะ ซึ่งประสบการณ์วันนี้ที่ปอจะมาเล่าอะค่ะก็คือเป็นประสบการณ์การทำงานทั้งหมด 1 ปีเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วงเรียนช่วงเรียนก็คือเราทำงานได้ 20 ชั่วโมงต่ออาทิตย์นั่นเองนะคะ แล้วก็เราเรียนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เรียนตั้งแต่บ่าย 2 ยัน 6 โมงเย็น ช่วง co-op ช่วงหลังนะคะที่เราทำงานได้ทั้งหมด 40 ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะคะ โอเค วันนี้เอา iPad มาด้วยนะคะ ก็จะดูไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยเนอะเพราะว่าทำงานเยอะมาก <laughs> เหมือนปอแบบอยากรู้ว่าวุฒิที่เรามีจากที่ไทยอ่ะกับ ILAC เนี่ยมันแบบสามารถพาให้ปอไปทำงานอะไรได้บ้างนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าสรุปเลยอ่ะมันก็ได้แค่ทำงานร้านอาหารนั่นเองปอหางานตลอดนั่นเองคือแบบเหมือนปอรู้สึกว่าปออยากที่จะแบบเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆนะคะอ่ะคือปอได้ลองไปทำงานทั้งหมด 8 ที่ 8 ที่ใน 1 ปีนะคะ เฉลี่ยแล้วอะค่ะปอทำงานแบบ 3 เดือนต่อที่นั่นเอง แต่ว่าจะบอกว่าที่เนี่ยด้วยความที่เราสามารถเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆได้เลยอะคือปอรู้สึกว่าเขาดูที่แบบประสบการณ์มากกว่า แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าปอทำงานแบบร้านอาหารด้วยมั้งเขาเลยแบบว่าไม่ได้มาสนใจว่าเราจะทำงานมานานหรือออกเร็วหรืออะไรยังไงนั่นเองนะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเป็นช่วง co-op อะปอแนะนำให้ทำงานแบบเยอะๆหลายๆที่นะคะ เพราะว่าอะไรมันคือการที่เราอะจะได้connection ใหม่ๆ นั่นเองนะคะ เดี๋ยวปอจะมาเล่าว่าแบบการเปลี่ยนงานของปอ บ่อยๆแบบเนี้ยปอได้อะไรบ้างนั่นเองนะโอเคการหางานทุกครั้งของปอนะคะก็คือผ่าน Indeed หมดเลยนะคะ Indeed เนี่ยจะบอกว่ามันจะมีทั้งแบบว่าเรายื่นเรซูเม่ของเราเข้าไปในตัวเว็บไซต์ของเขาใช่ไหมคะแล้วก็เป็นการสมัครโดยตรงต่อแบบว่าแต่ละร้านหรือจะเป็นร้านเนี่ยดูเรซูเม่ของเราแล้วเลือกเราให้เราไปสัมภาษณ์นั่นเองนะคะเกริ่นก่อนว่าด้วยความที่ทำงานในร้านอาหารนะคะนอกจากเด็กเสิร์ฟแล้วก็สิ่งที่เราสามารถเข้าไปทำได้ก็คืองานในครัวนั่นเองก็คือตอนแรกอะปอไม่รู้ว่าแบบว่าเป็นเด็กเสิร์ฟมันต้องยังไงอะไรอย่างงี้เนาะปอก็เลยเหมือนเริ่มจากแบบในครัวก่อนนะคะก็คือเขาจะเรียกว่าเป็น line cook นะคะหรือว่าเป็น food prep อะไรวะเนี่ยเนาะมันก็คือการที่แบบว่าเตรียมอาหารหรือว่าทำอาหารง่ายๆพวกสลัดหรือว่าแบบเป็นหั่นนู่นนั่นนี่เตรียมให้แบบให้เชฟอะไรประมาณนี้นะคะคืองานในครัวเนี่ยที่ปอทำก่อนนะคะช่วงเดือนแรกเนี่ยปอไปทำที่แซนด์วิชอันเนี้ยร้านเนี้ยเขาแบบเรียกปอไปสัมภาษณ์เองโดยที่ปอไม่ได้สมัครไปโดยตรงไปหาเขาเนอะก็ร้านนี้นะคะให้ปอไปทำ food prep เพราะว่าปอเนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์เรื่องด้านการทำอาหารเลยแต่ว่าเรื่องของแบบ line cook หรือ food prep ตรงเนี้ยเขาไม่ได้ต้องการแบบประสบการณ์อะไรเลยนะคะเขาจะมีสอนให้มี train มีอะไรให้ตอนทำงานแล้วนั่นเองนะคะอปอก็ไปทำงานแซนด์วิชนะก็คือทำตั้งแต่7โมงเช้าถึงบ่ายครึ่งนั่นเองเพราะว่าร้านแซนด์วิชนะคะมันอยู่ในตัวเมืองซึ่ง ILAC อยู่ในตัวเมืองนั่นเองดังนั้นเกณฑ์การหางานของอปอนะคะก็คือแบบจะอยู่ละแวกไม่ละแวกบ้านที่ปออยู่ก็จะเป็นละแวกที่โรงเรียนนั่นเองนะคะแต่ว่าเป็นเพราะว่าเป็นแซนด์วิชเดี๋ยวมันก็คือแบบเป็นช่วงเช้านั่นเองดังนั้นเราจะต้องหาอะไรที่แบบอยู่ใกล้โรงเรียนเพราะว่าหลังจากที่เราทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปเรียนได้ทันทีหลังจากนั้นเลยนั่นเองนะคะซึ่งร้านแซนด์วิชที่เราไปทำเนี่ยค่ะเขาก็จะมีอาหารให้กิน1มื้อพอช่วงเบรกประมาณเที่ยงเที่ยงครึ่งบ่ายโมงเขาก็จะผลัดกันเบรกเนาะแล้วก็เราก็จะได้กินอาหารในร้านก็คือแบบสามารถเลือกได้ราคาเท่าไหร่ก็ได้อันนี้คือข้อดีนะคะว่าเราสามารถแบบกินได้ไม่อั้นนะคะแต่ว่าเหตุผลที่ออกอ่ะก็อันนี้คือเล่าหมดทุกอย่างเหตุผลที่ออกอะค่ะจริงๆแล้วว่าก็คือแบบเขาเปลี่ยน manager ข้างในเนอะแล้วก็เหมือนประมาณว่าเขาก็จะแบบบีบคนเก่าออกทั้งหมดนั่นเองช่วงนั้นก็ไม่ใช่แค่ปอที่ต้องออกนะคะก็คือแบบทุกคน <laughs> ออก โอเคไม่เป็นไรก็พอเรามีแบบประสบการณ์ในเรื่องของ line cook ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็เอาตรงเนี้ยไปเขียนในเรซูเม่เพิ่มเติมแล้วปอก็ไปสมัครในร้านญี่ปุ่นร้านหนึ่งโอเคอีกอันหนึ่งที่ปอลืมบอกก็คือประสบการณ์ของปอคือปอเคยไปอยู่ญี่ปุ่น1ปีดังนั้นตรงเนี้ยปอก็เลยเหมือนแบบว่าเอาความที่ปอรู้วัฒนธรรมของญี่ปุ่นน่ะไปสมัครงานนั่นเองนะคะ อปอก็ไปสมัครงานร้านญี่ปุ่นร้านหนึ่งนะคะก็คือ เป็นร้านที่ หรูมากคือแบบว่าเป็นร้านที่แบบต้องจองร้านหรูด้วยความที่เราแบบเป็น line cook เนอะเราก็เลยไปทำในหลังครัวนั่นเองนะคะอย่างตอนแรกที่เป็นงานแซนด์วิชนะเราเกริ่นก่อนว่า จะได้ขั้นต่ำคือส่วนใหญ่แล้วว่าที่เนี่ย rate จะเป็นขั้นต่ำนะคะ ตอนนั้นขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 13.5 อะไรประมาณนี้เนอะแล้วก็ทิปของแซนด์วิชจะไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็ประมาณแบบวันละ 5 เหรียญ10 เหรียญอะไรประมาณนี้คือแบบน้อยมากนะคะ แต่ว่าตอนนั้นด้วยความที่ปอยังไม่รู้เนาะก็เลยแบบว่าไปลองมีประสบการณ์ทำงานหลังครัวดูก่อนนั่นเองนะคะโอเคทีนี้พอมาเป็นอีกที่หนึ่งอ่ะก็คือจะเป็นแบบว่าร้านอาหารหรูแบบว่าเป็นแบบ fine dining แบบหรูจริงๆ อยู่แบบ waterfront อยู่แบบว่า Canada Place อยู่แบบว่าติดริมแม่น้ำเป็นกระจกรอบข้างคือหรูมากร้านนี้หรูมาก แต่ว่าพอไปทำหลังครัวใช่ไหมทิปอยู่ที่วันละ 50 เหรียญทุกคนคือมันเยอะมากอะสำหรับหลังครัวนะ และก็สำหรับตอนนั้นที่ปอไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากด้วยนะคะ เรื่องของแบบคนในที่ทำแต่ละ station เลยอะไรเงี้ยก็เป็นคนแบบว่าไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นนะคือแบบหลากหลายมากมีทั้งญี่ปุ่นมีทั้งคนของที่นี่เอง มีแบบหลายที่นะคะ เพราะว่าสำหรับคนที่เรียนเชฟหรือว่าเรียนแบบทำอาหารมา เขาก็จะมาทำร้านแบบหรูๆอย่างนี้ถูกไหมดังนั้นเราก็จะเจอเพื่อนร่วมงานในกลุ่มหนึ่งละกันเนอะซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะมีเป็นแบบของหวานอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ซึ่งก็แน่นอนว่าก็จะมีเป็นแบบ pastry มีแบบว่าคนที่เรียนแบบด้านนี้มาโดยตรงเขาก็มาทำงานแล้วก็ข้อดีของที่นี่ก็คือกินอาหารฟรีเหมือนกันนะคะ ก็ shift ตั้งแต่9โมงเช้าอันนี้ก็ทำแค่เสาร์อาทิตย์เนอะก็คือทำตั้งแต่9โมงเช้าถึงประมาณบ่ายสามซึ่งอันเนี้ยก็ดี เพราะว่าเราก็คือได้รู้ว่าแบบเราได้รู้ความการทำงานเป็นแบบ professional มันเป็นอะไรที่แบบว่าสมมติว่าปอแบบ line cook ใช่ไหมปอบางทีที่ปอทำไม่ทันหรือว่าไม่รู้ทำยังไงในบางช่วงแรกๆเงี้ยเขาก็จะมีแบบว่าคน มีเชฟใหญ่มาดูมาคอยดูให้มาคอยช่วยอะไรเงี้ยเนาะซึ่งแบบว่าก็เป็นอะไรที่แบบดี แต่ว่าตอนนั้นที่ปอออกอ่ะเป็นเพราะว่าปออยากที่จะทำแบบอย่างอื่นแหละคืออันเนี้ยปออยู่ 3 เดือนเลยนะอย่างช่วงแซนด์วิชปออยู่เดือนเดียวใช่ไหมอันเนี้ยปออยู่ 3 เดือน แล้วก็ทิปก็ดีถือว่าดีกว่าตอนแรกเยอะมากใช่ปะแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันก็เหนื่อยอะ <laughs> แล้วก็คือมันทำในครัวแล้วมันก็แบบเร่งรีบไม่ค่อยได้คุยกับแบบว่ากับใครเยอะเพราะว่าทุกคนรีบหมดเลย แต่ละ station ก็คือจะแบบยุ่งตลอดทุกเวลานะคะปอก็เลยแบบว่าอยากที่จะไปทำแบบ front of house ดูบ้าง หรือว่าเป็นพวกแบบเด็กเสิร์ฟนั่นเองนะคะร้านต่อไปก็คือยังคงเป็นร้านญี่ปุ่นอยู่เป็นอิซากายะญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็คือยังอยู่ในช่วงที่ปอเรียนเนาะ อันเนี้ยมีปอทำไป 6 เดือนเลยนะคะ ก็อันเนี้ยมันจะมีแบบว่าคาบเกี่ยวกันบ้างนะ อย่างอันเนี้ยค่ะปอก็คือยังเก็บงานในครัวร้านหรูร้านนั้นอยู่บวกกับเสิร์ฟเพื่อที่จะได้รู้ว่าแบบอันไหนมันดีกว่ากัน แล้วก็จะได้รู้ว่าควรออกอันแรกหรือควรออกอันสองอะไรประมาณนี้นะคะตอนนี้ที่ปอแบบว่ามีประสบการณ์ทำงานร้านญี่ปุ่นใช่ไหมปอก็เอาประสบการณ์ตรงเนี้ยไปสมัครงานร้านญี่ปุ่นอีกที่หนึ่งแต่ว่าเป็นการเสิร์ฟบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าคำถามในที่ interview หรือว่าที่สัมภาษณ์ก็คือแบบว่าเอาทำไมคุณถึงแบบอยากที่จะมาทำข้างหน้าในเมื่อคุณทำข้างหลังมา2ที่แล้วถูกไหมคะทีเนี้ยสิ่งที่ปอตอบก็คือแบบว่าเพราะว่าแบบปออยากที่จะแบบมาฝึกทักษะด้านการคุยกับลูกค้ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็บวกกับการที่ปอแบบชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยซึ่งร้านนี้ที่ปอทำเนี่ยเขารับแค่คนญี่ปุ่นกับคนพื้นที่เท่านั้น เอาพอเป็นคนไทยคนน่าจะคนแรกและคนเดียวด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าตอนนั้นนะคือร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบดังระดับหนึ่งนะในเรื่องของแบบอาหารอร่อยพวกค็อกเทลดีอะไรประมาณนี้เนาะก็เคยมีเพื่อนคนไทยบอกไปสมัครเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้อ่ะพอได้ <laughs> โอเค ดังนั้นมันอยู่ที่ว่าแบบการตอบคำถามของเราด้วยเนาะแล้วเราก็แบบว่า friendly เข้าไว้นะคะก็จะทำให้ได้งานทุกที่อันเนี้ยก็คือตั้งแต่ที่ทำมาปอก็แบบที่ไหนที่เรียกสัมภาษณ์ที่นั่นปอจะต้องได้งานนะคะอันนี้ก็คือเป็นแบบสถิติที่ได้มาตลอดนะ เดี๋ยวแบบว่าคลิปหน้าปอจะมี trick ให้ละกันหนูว่าทำยังไงให้ได้งานตอบสัมภาษณ์ยังไงทำยังไงมี trick อะไรแบบไหนนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเล่าก่อนละกันเนอะว่าแบบ ยังไงต่อโอเคพอเสิร์ฟตอนนั้นติปก็อยู่ที่วันละ 60-70 เลยอะพอทำแต่6โมงเย็นนะคะก็คือเลิก6โมงเย็นใช่ไหมคืออันนั้นมันก็ใกล้ที่โรงเรียนเหมือนกันนะปอก็ขอแบบจริงๆแล้วว่า shift เขาว่าเริ่ม5โมงเย็นนะคะแต่ว่าปอก็บอกว่าปอมีเรียนแล้วปอเลิก6โมงเย็นเดี๋ยวรีบมาได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะจะถึงประมาณแบบบางทีโรงเรียนมันจะเลิกเร็วกว่าปกตินะคะก็ส่วนใหญ่เขาจะเลิกแบบว่า5:50หรืออะไรประมาณนี้คือเขาเลิกเร็วมากดังนั้นปอก็คือสามารถไปทัน6โมงตลอดเลยนะคะหรือว่าเราอ่ะก็คือสามารถแบบบอกอาจารย์ขอออกก่อนอะไรเงี้ยก็ได้พอไปทำงานที่นั่นเนาะทำไปประมาณ2เดือนปอรู้แล้วว่าโอเคปอชอบแบบ front of house มากกว่าปอก็เลยลาออกจากร้านเดิมที่เราทำแบบ line cook หรือว่า food prep อันนั้นไปนะคะเขาก็มีอาหารให้เหมือนกันทำงานตั้งแต่6โมงเย็นเลิกตีหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นข้อที่แบบว่ามันก็ดึก <laughs> มันดึกมากก็คือ ตอนปอกลับบ้านปอก็นั่งบัสสายเดียวแล้วก็ยาวไปถึงบ้านเลยนะคะก็เป็น night bus นั่นเองเป็นแบบบัสสุดท้ายของวันทุกครั้งที่ปอทำงานก็จะเป็นบัสสุดท้ายของวันนะคะก็ ถามว่าน่ากลัวไหมไม่น่ากลัวนะทุกคนคือแบบว่าคือปอก็เป็นผู้หญิงนะตอนนั้นปออยู่23เนาะก็อยู่คนเดียวแล้วก็มาตัวคนเดียวนะตอนนั้นนะคะแล้วก็ ตอนกลับบ้าน คือมันก็จะมีแบบคนเมาอะไรเงี้ยอยู่แล้วใช่ไหมคะตอนกลางคืนอะแต่ว่าเขาจะแบบไม่ได้มายุ่งอะไรกับเรามากค่ะหรือว่าเขาแบบว่าเป็นคนเป็น homeless อะไรเงี้ยเนาะเขาก็จะมาถามมาขอตังค์บอกว่า ขอตังค์หน่อยได้ไหมเราบอกว่าไม่ได้เขาก็เดินออกไปอย่างเงี้ยคือเขาจะแบบไม่ได้มีการมาแบบว่ามาขู่เข็นอะไรเราขนาดนั้นนะคะดังนั้นก็ถ้าเราแบบอยู่ที่ที่แบบคนเยอะๆอะไรเงี้ยคือตอนนั้นน่ะป้ายรถเมล์มันอยู่ตรงร้านอาหารเลยคือมันก็มีไฟแล้วก็มีคนด้วยเนาะก็คือดังนั้นก็แบบไม่อันตรายเลยแล้วก็พอถึงบ้าน มันก็มืดแต่ว่าก็ไม่มีใครแล้วก็คือเดินกลับบ้านปกติไม่เคยแบบว่าเกิดเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นเลยนะตอนนั้นที่ปอกลับบ้านตอนดึกนะคะหลังจากนั้นนะคะปอก็ไปอยากไปลองทำคาเฟ่เนาะ ก็เหมือนเดิมที่ปอก็คือทำควบนะคะว่าก็ยังเก็บร้านเสิร์ฟนั้นอยู่บวกกับทำคาเฟ่ช่วงเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะคะก็คาเฟ่เนี้ยก็จะแล้วแต่ shift นะคะว่าเราเข้ากี่โมงนะคะร้านปอเปิด8โมงปิด5โมงเย็นอะไรประมาณเนี้ยอันเนี้ยเป็นคาเฟ่ที่แบบเล็กๆแล้วก็เป็นคาเฟ่ที่เขาพูดไว้ว่ามันก็คือเป็นแบบเหมือนเป็น family หน่อยอะไรเงี้ยตอนนั้นช่วงที่มาไปอ่ะมีแต่ผู้หญิงเลยแล้วก็แบบว่า ช่วยกันทำนู่นทำนี่คือเป็นแบบคาเฟ่เล็กๆคือแบบว่าเป็น feel ที่แบบน่ารักเป็นการที่เราสามารถลองทำอะไรก็ได้ทุกอย่างในร้านได้หมดเลยคือเราอยากจะแบบว่าลองแบบว่าคิดเมนูใหม่อะไรเงี้ยก็สามารถบอกเจ้าของได้คือเขาน่ารักมากนะคะแต่ว่าตรงเนี้ยมันค่อนข้างไกลคือปอชอบคอนเซปต์เขาเนอะแต่ว่ามันไกลก็เลยออกมานะตอนนั้นก็ทำไปประมาณ2เดือนนะคะก็ถ้าเป็นเรื่องของคาเฟ่นึกถึงแบบการบริการเนอะมันก็คือการที่แบบโอเคเราทำกาแฟทุกนั่นนี่ให้เขาเสิร์ฟแค่แบบว่าข้างหน้าเนอะแล้วก็เสร็จทีนี้ค่ะเพราะว่าการบริการของเราในคาเฟ่มันไม่ได้เยอะมากนะคะดังนั้นมันก็สอดคล้องกับติปด้วยเหมือนกันเราก็จะได้ติปแค่วันละ5เหรียญนะคะอันนั้นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ปอแบบว่าออกมานะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบใครชอบคาเฟ่อะไรเงี้ยมันเป็นแบบประสบการณ์ที่ดีมากคืออันนี้มันเป็นแบบว่า local คาเฟ่เลยอะค่ะก็คือแบบดีมากคือแบบว่าเขาก็จะมีกิจกรรมทำกับ community หรือว่าทำกับชุมชนละแวกกันเนาะก็คือเหมือนนอนว่าเหมือนเปิดที่ให้เด็กระบายสีวาดรูปเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างน่ารักค่อนข้างแบบชิลๆดีนะคะคือคาเฟ่แบบมันไม่ได้ยุ่งตลอดเหมือนร้านอาหารนั่นเองนะคะก็ยุ่งแค่ช่วงเช้าเนอะช่วงที่แบบว่าคนก่อนไปทำงานแล้วก็ตอนนั้นมัน summer นะคะช่วงบ่ายก็คือแบบว่าเริ่มร้อนแล้วอยากที่จะหาอะไรกินเย็นๆแล้วก็ช่วงตอนแบบบ่ายสามบ่ายสี่ที่แบบเด็กเลิกเรียนอะไรอย่างงี้นะคะก็จะยุ่งแค่ช่วงนั้นแล้วก็ระหว่างวันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบว่ามีอะไรให้แบบว่าเราทำเยอะขนาดเท่าที่ในครัวเนอะเพราะว่าถ้าในครัวเงี้ยสมมติว่าเราแบบว่ายุ่งแบบสมมติว่าเราไม่ยุ่งใช่ไหมเราก็จะต้องหั่นนู่นหั่นนี่เตรียมเอาไว้ในแบบอีกวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็คาเฟ่ก็เป็นอะไรที่แบบก็ชิลแล้วก็ปิดไวอ่ะทีนี้ช่วงนั้นเหมือนกันนะคะปอก็ไปทำร้านอาหารไทยก็คือตอนนั้นเนี่ยปอแบบว่าอยากได้แบบชั่วโมงเพิ่มอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า อยากลองไปทำร้านอาหารไทยดูนะคะถึงแม้ว่าแบบเราจะทำงานได้20ชั่วโมงนะคะปอจะทำประมาณแบบ 22 23 ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะถึงแม้ว่ามัน20ชั่วโมงจริงๆอะคือปอทำแบบ2ที่แล้วก็คือด้วยความที่ปอจะได้ค่าแรงขั้นต่ำในทุกๆครั้งนะคะเพราะว่าติปมันจะเป็นแบบเงินสดเนอะปอจะไม่ค่อยเอาติปเงินสดตรงเนี้ยเข้าธนาคารค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าถ้าแบบว่าเขาเช็คหรืออะไรเงี้ยมันก็เช็คจากธนาคารเราเนอะว่าแบบว่าเงินเข้ามาแบบมากน้อยเท่าไหร่ดังนั้นทำงานแบบว่าเพิ่มมากกว่า20ชั่วโมงต่ออาทิตย์อะมันไม่ได้มี ความแตกต่างเยอะขนาดนั้น เพราะว่าเราไม่ได้รับเงินเยอะแบบต่อชั่วโมงขนาดนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามันผิดสังเกตแบบที่เราได้เงินเยอะมาก ก็น่าแบบสงสัยใช่ไหมว่าเราทำงานแบบว่าเยอะหรือเปล่า แต่ด้วยความที่ปอทำแบบ minimum wage ปอทำแบบว่าขั้นต่ำเลยอะปอก็จะทำอยู่ที่ 22-23 ชั่วโมง เพราะว่ามันก็ มากกว่าเดิมไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ นั่นเอง แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะปอทำ23 ชั่วโมงมาแบบตลอดเลยช่วงที่เรียนนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรดังนั้นปอคิดว่าก็น่าจะโอเค แต่ปอทำ2ที่นะ ก็คือไม่ได้ทำที่เดียวแบบ 23 ชั่วโมงแล้วที่เดียวเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะ เขาก็อาจจะแบบตรวจได้จากแบบบริษัทนั้นๆเนาะแต่ว่าปอทำ2ที่ แล้วก็รวมกันประมาณ 23 ชั่วโมงนั่นเอง หลังจากตรงนั้นนะปอไปทำร้านอาหารไทย เป็น food court อ่ะนี่ปอทำแบบ food court ร้านอาหารไทยนะคะ อันนี้ก็ food court ก็เป็นแบบอีกแบบหนึ่งแล้วกันเนาะที่การทำงานจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ด้วยความที่อันเนี้ยปอก็มีประสบการณ์การทำงานที่แคนาดามาระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมปอแบบทำงานมา4ที่แล้วอะปอรู้แล้วว่าระบบการทำงานเขาเป็นยังไงถูกปะ แล้วพอไปร้านอาหารไทยอะปอทำไปประมาณยังอยู่ในช่วง training อยู่เลยนะคะทำไปประมาณ3วันปอออกนะ เพราะอะไร เพราะว่า อย่างที่บอกนะคะว่าโอปอไปเห็นร้านอื่นมาแล้วอะที่เขามีระบบที่ถ้าคุณทำ line cook คุณทำ line cook ถ้าคุณเสิร์ฟคุณเสิร์ฟนะคะ แต่ว่าร้านอาหารไทยที่โอปอไปอ่ะคือทำแทบทุกอย่างนั่นเองนะคะ เราก็ได้minimum wage เหมือนกัน แล้วก็ทิปก็น้อย เพราะว่าเป็น food court นั่นเอง เหมือนเดิม food court กับคาเฟ่นะคะ ก็คล้ายๆกันว่าเราไม่ได้บริการอะไรเขาเยอะ คือเราไม่ได้แบบว่าไปเสิร์ฟเขาถึงโต๊ะ เราไม่ได้แบบว่าเติมน้ำให้เหมือนแบบ full service เหมือนแบบเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารทั่วไป ดังนั้นทิปตรงเนี้ยก็คือได้แบบ 5 เหรียญหรือ 10 เหรียญ ต่อวันประมาณนี้นะคะ แล้วเราบวกกับการที่เราทำหลายอย่าง เราทำแบบว่าเราทำเป็นแคชเชียร์ข้างหน้า เราต้องเตรียมข้าว เราต้องคอยดู take out order จากแบบแอปต่างๆนานาอย่างเงี้ย ซึ่งปอรู้สึกว่าคือสิ่งที่เราต้องทำมันเยอะมาก เยอะเยอะเกินกว่าสิ่งที่เราได้นั่นเอง นะ แล้วก็ แน่นอนว่าทำร้านอาหารไทยใช่ไหมคะ ก็มีคนไทยแล้วปอก็รู้สึกว่าเออถ้าปออยู่ตรงเนี้ย มันก็อาจจะไม่ได้พัฒนาภาษาอังกฤษปอด้วย ปอก็เลยออกก็คือที่เนี้ยจริงๆแล้วถ้าเราอยู่ในช่วง training อ่ะเราสามารถออกได้เลยนะคะ ก็เพราะว่ามันอยู่ในช่วง training มันเป็นช่วงที่ทำให้เรากับนายเนาะรู้ว่าเราเข้ากันได้ไหมคือเราชอบงานไหมแล้วนายอ่ะชอบเราในการทำงานที่นี่ไหมนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็ถ้าเราแบบไม่ชอบอะไรก็คือพูดตรงๆ ก็บอกว่าไปทำอันนั้นมาแป๊บเดียวเลย จากที่ร้านอาหารไทยปอก็รู้จักเพื่อนคนหนึ่งที่แนะนำโอปอไปทำร้านปิ้งย่างร้านญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ เป็นโซน2ด้วยนะ คือค่อนข้างไกล แต่ว่าเงินดี คือแบบทิปดีแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นช่วงที่โอปอแบบทำงานได้ 40 ชั่วโมงต่ออาทิตย์แล้วเนาะ มันเป็นช่วงแบบหลัง 6 เดือนแล้วนะคะ เป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างแบบว่าใกล้จบแล้ว เราก็สามารถทำงานได้เยอะแล้วนะคะ ดังนั้นปอก็หาอะไรที่มันแบบว่าสามารถให้ชิปปอได้เยอะนั่นเองเนาะ แล้วก็ ทำแล้วสบายใจร้านเนี้ยร้านนี้คือดีมากนะคะ ก็เป็นมี manager เป็นคนไทย แล้วก็คนอื่นเนี่ยก็จะเป็นแบบหลากหลายมากเป็นแบบว่าเป็นคนที่นี่ส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนที่นี่บ้างเป็นคน international มาจากแบบฟิลิปปินส์เวียดนามประมาณนี้นะคะแล้วก็จีนฮ่องกงอะไรเงี้ยเพราะว่าอันเนี้ยอยู่ในแบบแถบริชมอนด์เลยนะคะ ก็จริงๆก็เป็นแถบที่ปออยู่นะตอนนี้นะแต่ว่าตอนนั้นนะปอไม่ได้อยู่แถวนี้เนาะก็เลยจะต้องจ่ายแบบ2โซนแต่ว่ามันคุ้มค่ะทุกคนเพราะว่าที่เนี่ยเป็นการที่แบบว่าทำงานแบบมี energy มากคือสนุกมากแล้วก็เพื่อนร่วมงานแบบดีน่ารักมากนะคะสบายใจมากแบบว่าคือมีเพื่อนร่วมงานที่เป็นเพื่อนได้จริงๆนะคะก็คือแบบ เราคุยได้นู่นนี่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็สนุกอะคือพอทำเสิร์ฟแล้วปอก็ทำ host ด้วยนะคะ host มันก็คือแบบว่าเป็นพนักงานที่อยู่หน้าร้านนะคะเราก็คอยจัดแจงว่าเราอะจะเอาลูกค้าคนเนี้ยไปอยู่โต๊ะไหน ซึ่งการทำงานที่เนี่ยการเป็นเด็กเสิร์ฟอะเราจะมีแบบว่าเราจะแบ่ง section ไปเลยว่าโอเคเด็กเสิร์ฟคนนึงเนี่ยเขาจะสามารถเสิร์ฟได้4โต๊ะในโซน1โซนนี้ อีกคนนึงก็เป็นอีกโซนหนึ่งอีกโซนหนึ่งแบ่งโซนไปต่อเด็กเสิร์ฟ1คนนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะแบบวนคนยังไงแบบว่าให้เด็กเสิร์ฟทุกคนได้มีลูกค้าเท่าเทียมกันได้ยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งมันค่อนข้างสนุกมากนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราต้องคิดก็คือ สมมติว่าลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ย เรา คิดว่าเขาจะต้องรอโต๊ะนานแค่ไหนอะไรเงี้ยสมมติว่าเราอ่ะก็คือที่ร้านเนี่ยเนาะเขาก็จะมีแบบทั้ง reservation หรือว่าทั้งแบบจองหรือว่าแบบ walk in หรือว่าก็คือแบบว่าเป็นลูกค้าที่เดินเข้ามานะคะ ดังนั้นเราจะต้องให้ความสำคัญกับคนที่จองไว้ก่อนทีเนี้ยเราคนที่ walk in เนี่ยต้องรอนานแค่ไหนกว่าจะได้โต๊ะนั่นเอง ดังนั้นเราก็คือแบบต้องดูว่าโอเคโต๊ะนี้เนี่ยเช็คบิลแล้วนะโต๊ะนี้กำลังจะกิน ของหวานนะ พอกินของหวานเนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงน่าจะได้โต๊ะนะ อะไรประมาณเนี้ยคือมันค่อนข้างสนุกมากๆในการแบบวางแผนตรงนี้นะคะ แล้วก็ร้านเนี้ยเป็นร้านที่ยุ่งมากๆยุ่งแบบบางทีลูกค้ารอเป็น2ชั่วโมงก็ยอมอะไรเงี้ยคือแบบยุ่งและอร่อยอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าข้อเสียก็คือเขาไม่ได้มีเป็น staff meal ให้แบบว่าเป็นมื้อๆเหมือนที่ทุกที่ที่เราเคยทำมานะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาก็คือจะให้ส่วนลดแทนให้ส่วนลด 60% ในอาหารในร้านของเขานั่นเองนะคะก็โอเคนะ คือมันก็แบบไม่ถึง5เหรียญอะไรเงี้ยแบบว่า2เหรียญอะไรเงี้ยเนาะซึ่งมันก็โอเค เพราะว่าเราติปเราเนี่ยได้ประมาณ 60-70 เหรียญเหมือนกันนะคะ ตอนนั้นน่ะคือมันก็เลิกประมาณเที่ยงคืนตอนนั้นก็เลิกดึกเนาะเราก็ทำงานตรงนั้นน่ะไปโอ้โหพอทำประมาณ8เดือนอะ ทำนานที่สุดคือดีมากจริงร้านเนี้ยดีมากแล้วก็เพราะว่ามันเป็นเสิร์ฟตอนนั้นนะคะ คือณตอนนั้นใน2ปีที่แล้วนะ ถ้าแบบเราเสิร์ฟในร้านที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยเขาก็คือจะให้ค่าแรงเราประมาณแบบ12.7 ต่ำกว่าขั้นต่ำตอนนั้นที่ 13.2 อะไรประมาณเนี้ยคือประจำไม่ค่อยได้เนอะแต่ว่าต่ำกว่านิดหน่อยนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแบบเราจะได้ติปเยอะหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าณตอนนี้ที่อัดตอนนี้นะคะ ก็คือขั้นต่ำตอนเนี้ยเท่ากันหมดแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านที่มีแอลกอฮอล์หรือไม่ก็ตามนะคะ ก็คือเท่ากันแหละ <clears throat> แต่ว่าถ้าเกิดเป็น host อย่างเมื่อกี้ที่มาบอกนะคะ ก็เราจะได้ค่าแรงขั้นต่ำนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนั้นอยู่ที่ 13.2 อะไรประมาณนี้เนาะตอนนี้ 15.20 นะคะ ก็จากตอนนั้นถึงตอนนี้คือมันขึ้นทุกปี ค่าแรงขึ้นทุกปีนะคะทีนี้ด้วยความที่เราเชี่ยวชาญและแบบว่าเราค่อนข้างรู้ว่าการทำ host การแบบวางแผนต่างๆนานา มันต้องทำยังไง เราสามารถเผชิญได้กับทุกเหตุการณ์แล้วนะพอปอรู้สึกว่าปอได้เรียนรู้เยอะแล้วอะเราจะหางานใหม่นะคะ ซึ่งปอก็ได้งานที่ โรงแรมที่มีคาสิโน ละแวกนั้น <laughs> คือมันก็น่าจะโรงแรมแบบสี่ดาวอยู่เหมือนกันเนาะ เป็นโรงแรมที่แบบว่ามีคาสิโนข้างล่างนะคะ แล้วก็ร้านเนี้ยเป็นร้านบุฟเฟ่อาหารจีนที่อยู่ในคาสิโนเหมือนกันเนาะ ซึ่งกระบวนการตั้งแต่การสัมภาษณ์ยันได้ทำงานอะใช้เวลา 1 เดือนทุกคนคือ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าในโรงแรมที่นี่เนาะแบบว่ามันก็จะคือจะเป็นอะไรที่แบบว่าต้องมีการ security เรื่องการตรวจเช็ค background ของเราแบบอาชญากรรมต่างๆนานา แล้วก็มี training อีกมี training ก็มีสอบ training ว่าคุณผ่าน training หรือเปล่า ก่อนที่จะเข้าไป training ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นประมาณว่ากฎของที่คาสิโนอะค่ะก็คือถ้าเราเป็นพนักงานเนี่ยเราไม่สามารถเล่นคาสิโนได้นะ แต่คือมันเป็นอะไรที่แบบปลอดภัยมากๆทุกคน คือคาสิโนอาจจะทุกคนอาจจะมองว่าแบบมันอันตรายหรือเปล่าใช่ไหม แต่ว่ากลับกลายเป็นว่ามันปลอดภัยมากๆๆๆเลยนะคะณที่นั้นที่ปอเคยทำนะ เพราะว่าเขาบอกว่าที่นั่นน่ะมันจะมีกล้อง CCTV เนอะแบบรอบเลย คือเราเดินไปไม่กี่ก้าวก็เจอกล้องแหละ ก็คือแบบว่าเขาบอกว่าแบบเขาว่าจะแบบดูแลความปลอดภัยของพนักงานทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบเรารู้สึกว่ามีใครที่แบบว่าเดินตามเราอยู่ข้างหลัง หรือว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยนะตรงนั้นนะเรียก security guard ได้เลย ซึ่ง security guard อะมีเยอะมากในฟลอร์คือแบบมีเยอะมากนะคะ ก็คือแบบรู้สึกว่าเออ คือเดินไปไหนอะถ้าเกิดอะไรขึ้นอะไม่เป็นอะไรแน่ๆคือรู้สึกว่าแบบปลอดภัยมากๆนะคะถ้าสมมติว่าในร้านที่ปอทำเนาะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอย่างเช่นเขาแบบมีคูปองมาคูปองหมดอายุขอใช้ได้ไหมแบบการต่อรองต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราอะส่วนใหญ่แล้วอะค่ะเขาจะไม่ฟังเราถูกปะเพราะว่าเราอะเป็นแบบพนักงาน ดังนั้นเรียก manager ได้เลย คือทุกครั้งที่มีปัญหาอะไรกับลูกค้าและเราดีลไม่ได้อะ manager จะลงมาช่วย ก็คือแบบ <laughs> การทำงานก็ชิลมากนะคะแล้วก็ทำงานแบบคือเป็น host ที่เป็นบุฟเฟ่เราก็ไม่ต้องเหมือนแบบว่าดูด้วยว่าแบบโซนไหน เด็กเสิร์ฟอะไรใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่อะค่ะก็คือเขาแบบเดินตักเองอะไรเองเราแค่เด็กเสิร์ฟตรงนั้นน่ะแค่แบบว่าเสิร์ฟน้ำอะไรอย่างงี้นั่นเองนะตอนนั้นค่าแรงอ่ะปอได้สูงกว่าตอนนั้นปอน่าจะได้15ในขณะที่เขาได้13กันอะไรมาเนี่ยทิปก็วันละประมาณ 30-40 ประมาณเนี้ยค่ะคือแบบว่าทิปไม่ได้ ไม่ได้เยอะเท่าร้านปิ้งย่างที่ปอทำนะ แต่งานชิลมากๆ คือตอนนั้นทำแค่แบบทำ4ชั่วโมงอะไรเงี้ยมั้งคือเราก็ได้กินอาหารจากบุฟเฟ่รายบุฟเฟ่นั้นด้วยนะคะ คือดีมากอะแต่ว่าตอนนั้นอะมันเป็นช่วงโควิด ตอนที่ปอเริ่มทำงานปอก็ใกล้จะกลับแล้วอะ ก็เลยทำงานไปได้แค่เดือน 2 เดือนนะคะ อีกที่หนึ่งที่ปอลืมบอกที่สุดท้ายนะคะ ก็คือเป็น reception ในคลินิกนะคะ ตอนนั้นก็คือเขาเรียกว่าไปสัมภาษณ์เนอะอันนี้ปอไม่ได้มีประสบการณ์การเป็น receptionist เลยมาก่อนไม่เคยมีเลย front desk ไม่เคยมีประสบการณ์ใดๆทั้งนั้นในเรื่องตรงนี้นะคะ มีให้ทดสอบพิมพ์ว่าเราพิมพ์ได้เร็วมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าเขาต้องการคนที่แบบว่าพิมพ์เร็วนะคะ เพราะว่า ก็จะมีแบบคนโทรศัพท์เข้ามาแล้วก็จะจองแบบจองวันจองอะไรเงี้ย ก็คือเขาก็เลยทดสอบการพิมพ์ไป แล้วก็จะมีคำถามว่าแบบถ้าเกิดว่าคนไข้เป็นประมาณนี้ประมาณนี้แล้วเราจะจัดการยังไงอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่ง <laughs> จะบอกว่าที่เนี่ยพอทำงานไปแค่วันเดียวแล้วออกเลย เพราะว่าคือทำงานตั้งแต่9โมงเย็นยัน5โมงเย็นมีเบรกกินข้าวนะคะ แต่ว่าเป็นเบรกที่ถ้าเกิดว่ายุ่งก็คือต้องกินข้าวณตรงนั้นอะคือไม่ได้มีเป็นแบบไม่ได้มีเบรกเป็นเบรกจริงๆของเรา มีแบบไม่ได้เป็นเวลาของเราจริงๆ1ชั่วโมงอะไรอย่างนั้นเลย แล้วก็วันนั้นที่ปอไปทำอะปอไปทำทั้งวันเลยนะ แล้วก็เห็นเลยว่าแบบมันเหนื่อยมาก แล้วก็ตอนนั้นนะปอรับโทรศัพท์แบบว่า คือมันเป็นคลินิกอะทุกคนที่แบบว่าคือคลินิกที่เนี่ยติดต่อยากมากแบบคือคิวมันน้อยมากๆ แล้วเขาก็จะแบบว่าหงุดหงิดโมโหคนไข้ที่โทรมาแต่ละคนนะพอเขาแบบว่ารู้ว่าแบบไม่มีคิวอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบหงุดหงิดใส่เราว่านู่นว่านี่ว่าแบบเราก็รู้สึกว่ามันมีแต่ความ negative เข้ามาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้ด้วยค่ะเพราะแบบเราก็คือมันจะมีคิวตามแบบในจออย่างนั้นเนอะแล้วแบบคือต้องเจออย่างนี้ทุกวันหรอ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าออกดีกว่า แต่ว่าตอนนั้นน่ะก็ได้ประมาณ15เหรียญก็คือ ได้เยอะกว่า minimum 2เหรียญเลย แต่ไม่มีติปใช่ไหมแบบงานแบบนี้จะไม่มีติปนะคะก็รู้สึกว่าออกดีกว่าอะไรเงี้ย อ่ะที่เนี้ยนะคะเรื่องติปอ่ะเขาจะมีแบบว่าแล้วแต่ร้านนะว่าเขาจะให้ติปยังไงนะคะ บางที่ก็คือแล้วแต่ performance ของเรา performance ตรงเนี้ยอย่างร้านปิ้งย่างแล้วกันอะถ้าพูดเรื่องร้านปิ้งย่างอะเขาจะมีแบบว่าเป็นแอปของเขาอะค่ะ ซึ่งลูกค้าสามารถที่จะแบบให้ feedback ในแอปนั้นได้ ซึ่งแอปตรงเนี้ยคือพอลูกค้าให้ feedback อะมันจะลิงก์กับคนเสิร์ฟคนคนนั้นนะคะ ก็คือตอนนั้นก็จะเหมือนแบบเป็น feedback ที่ทำให้เป็นเหมือนเลเวลตาม performance ถ้าเราได้คะแนนเยอะจากลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะเลเวลของเราก็จะสูง แล้วยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์การได้ทิปของเราก็จะมากเท่านั้นนั่นเองนะคะ มันเป็นการที่ทำให้เราจะต้องมาให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้ามากจริงๆ นั่นเองนะคะ ทีนี้อีกที่หนึ่งที่ในเมืองนะคะ อันนั้นก็จะเป็นการให้ทิปแบบอาวุโส ก็คือใครทำงานมานานกว่าก็จะได้ติปที่เปอร์เซ็นต์เยอะกว่านั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนั้นที่ปอทำในครัวก็คือเป็นติปหารเท่า ก็มีประมาณ 3 แบบที่ปอเจอนะตอนนี้เนาะตอนนี้นะคะ คือปออยากที่จะแบบแบ่งให้ดูนะ EP นี้จะเป็นประมาณว่าประสบการณ์การทำงานช่วง co-op เนอะที่แบบเรซูเม่ปอจะอยู่ที่แบบว่าเป็นประสบการณ์ที่ไทยบวกกับที่ปอสามารถทำงานได้ก็คือแค่ร้านอาหารนั่นเองนะคะ แต่ EP หน้านะปอจะพูดว่าหลังจากที่ปอเรียน diploma ที่นี่แล้วอะมันเป็นแบบ college รัฐที่ปอเรียน BCIT เนอะปอได้งานอะไรบ้างนะคะ เกริ่นก่อนว่าตอนนี้ก็คือจริงๆแล้วปอได้งานเป็นfront desk ในโรงแรม 4 ดาวนะคะ แล้วก็ได้งานเป็น sales associate นะคะ ก็คือเป็นพนักงานขายของในร้านเนี่ยแหละ แต่ว่าขายนาฬิกานะ ก็อันเนี้ยเดี๋ยวว่าจะมาเล่าว่าแบบ การทำงานเขาเป็นยังไงบ้างแล้วแบบทำยังไงถึงแบบได้งานเหล่านี้นะคะ แล้วก็ทางที่ปอไม่ได้มีประสบการณ์ด้านเซลล์เลยทำไมเขาถึงรับโอปอนะคะ จากที่ทั้งหมดที่เขาแบบว่าดูมา100คนทำไมถึงเลือกโอปออะไรประมาณนี้นะอ่ะก็เดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะปอว่าเดี๋ยวปอจะทำเรื่องการสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้ก่อนละกันเนอะว่าเป็น trick ว่าแบบการสัมภาษณ์เราควรที่จะเตรียมคำถามอะไรบ้าง มี YouTube ช่องไหนที่ต้องดูก่อนที่จะไปสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ชุดเนี่ยเราต้องแต่งยังไง ควรใส่สีไหนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้trick ต่างๆ ที่ไม่ว่าจะสัมภาษณ์ที่ไหนนะปอก็ได้งานทุกที่นะ ก็ติดตามได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ช่องด้วยนะคะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย น้องหมา น้องหมาอยากมาด้วย